ปาดเหงื่อก่อนครับร้อน ตอนนี้เอาดอครับ เปิดฟิล์ม เมื่อกี้บันทึกไม่ทันครับ กล้องแฮงก์ น่าจะซื้อกล้องใหม่ ถ้าใครใจดีก็ บริจาคสักตัวครับเพื่อเป็นสื่อ ในการเรียนการสอน วอนผู้ใหญ่ใจดี ไม่รู้จะมีใครได้ยินไหม ลูดมาครับค่อยๆลูดกดเบาๆ แล้วก็ กิ้งครับ ลูดกิ้งมา ไปบีบเยอะเดี๋ยวฟิล์มช้ำ อาจจะเป็นรอย ตีนไก่หรือว่าตีนกา ฉีดน้ำให้ทั่วครับ ทีเดียวจบ จะได้ไม่ต้องแกะหลายรอบ เอ่อมานี้อาจจะยากนิดนึงครับเพราะว่า พื้นที่มีจำนวนจำกัดในการนั่ง ข้างล่างจะสอดลงไปเยอะนิดนึงครับ อันนี้ไม่ได้เปิดหน้าฟิล์ม จากด้านนอกเลยนะครับ ให้ได้ส่งกันแป๊บหนึ่ง มาเปิดที่ด้านในอย่างเดียว นี้ไม่ได้ถอดกระจกครับ เออ ไม่กล้าเสี่ยง เพราะว่า แตกขึ้นมาไม่คุ้มครับ พอมุมด้านขวาได้ที่แล้วก็สไลด์ไปครับ สไลด์ไปให้มันชิด แล้วก็ดึง liner เพื่อที่จะ พับฟิล์มเข้าไป บนเนื้อกระจก ดึงออกระวังฟิล์ม ไปติดมากับ liner ถ้าไม่ถอดอาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ก็ ปลอดภัยกว่าครับ อ่านี่ตรงนี้คือไฮไลท์ ของทุกท่าน ส่วนใหญ่จะหักหรือพับตรงนี้ อันนี้ก็เปิดฟิล์มลงมาครับ ทำให้ฟิล์มมันหล่นลงมาจากข้างบนนิดนึง แล้วก็ค่อยดึง อ่าครับ หยิบออกมา นี่คือจบแล้วก็เลี้ยงน้ำนิดนึงครับ แล้วก็ค่อยๆยัดฟิล์มเข้าไป เลี้ยงน้ำตรงนี้หน่อย น้ำไม่พอเนี่ยแหละครับ ถ้าฉีดน้ำ กลัวแต่ว่ามันจะเข้ากล่องเข้าอะไรบางครั้งเอามาเลี้ยงน้ำเพิ่ม ผมว่าอันตรายกว่า อ่าเป็น จุดเสี่ยง แต่เมื่อ เราจัด ให้ได้เข้าที่ก่อน แล้วก็ รีบลองผ้าเลยครับ ยังไม่ต้องรีบรีบ รีบลองผ้าเลย แป๊บนึงนะครับ โอเค ว้า ก็ยัดผ้าลงไปครับ ตรงนี้ร่องจะลึกนิดนึง โอเค ร้านตัดผมยังไม่เปิดครับ ยาวนิดนึง รีดยึดฟิล์มไว้ด้วยยางรีดดำครับ รีดดำเป็นยางรีด รุ่น original ตั้งแต่สมัยโบราณจริงๆก็ใช้แต่ แบบนี้ครับ ปัจจุบันนี้ก็มีหลายแบบหลายรุ่น การพัฒนาขึ้นมา ค่อยๆรีดทีละเล็กทีละน้อย ไล่ไป ดูว่า มีคราบ กาวมีฝุ่นมี ขนมีสักหลาดไหม ข้างล่าง รีดได้เกรียงเปล่าครับ ระวังเป็นรอย รีดแล้วก็เช็ด บางท่านอาจจะรีดฟึบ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  แบบไว แต่พอรีดเสร็จ เป็นรอยครับ เป็นรอยจากปลายเกียงของเรา บางทีก็ขัดมาดีครับแต่บางทีก็ ยังไม่ได้ เก็บเก็บไว้ไม่ดีครับ ของผมนี่ อุปกรณ์ผมห่อไว้อย่างดีครับใส่ซองไว้ เป็นอุปกรณ์ทำมาหากิน เพื่อนเห็นบอกว่าอ้าวทำไมเก็บไว้ดีจัง ครับของทำมาหากินต้องเก็บไว้ มันไม่ให้ใครยุ่ง ลูกน้องผมยังไม่ให้จับเลย ว่าเป็น ถือว่าเป็น อาวุธประจำกาย ใช้ของใครของมัน รีดเสร็จแล้วก็ ใช้เกียงเปล่าครับ กดใช้ใช้ล่าง ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเกียงเรา ดีหรือไม่ดีรีดแล้วเป็นรอยหรือเปล่าเวลาเรารีดไปแล้วก็สังเกตดูด้วยครับ ไม่ใช่ รีดไปจนเสร็จแล้วค่อยมาดู ตรงนั้น ไม่มีทางแก้แล้ว เตอร์ครับเตอร์ แต่งขอบตรงนี้หน่อยครับ ตัด ยัน รถบางรุ่นเราตัดนี่ต้องระวังนะครับ ถึงขั้นต้องเป็นรอยทะลุออกไปข้างนอกเลยนะ โอเค เมื่อเราดูเรียบร้อยแล้วก็ รีดเก็บงานครับด้วยยางรีดด้ามหรือ บูแม็กหรืออะไรที่เรียกกันแล้วแต่ครับแต่ผมเรียก ยางรีดด้ามครับ เป็นยาง บล็อกสกรีน ใครสนใจก็ทักมาได้ครับยางรีด มีด้ามด้วยครับ ขายเป็นเซ็ตขายแยกก็ขาย อันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เดี๋ยวอัปโหลดลง YouTube ได้เลย รีดซ้ำอีกรอบครับ ก็เก็บขอบ ฟิล์มผมจะแห้งแล้วก็เนียน อของท่านอื่นผมไม่ทราบเพราะว่า ไม่รู้ว่า รีดลักษณะแบบไหน เหนืดนิดนึงครับไม่มีน้ำเลี้ยง ดูวิธีการติดนะครับไม่ต้องดูหน้าคนติด หน้าตาไม่ดีแต่ว่าใจดี โอเคครับเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมี ผลงานใหม่ๆอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะ รีบอัปโหลดลงให้ เพื่อนๆและน้องๆได้ติดตามผลงานผม นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ